โอเค
โอเค สวัสดี วันนี้มาใหม่กับวันนี้ได้อะไรมา วันนี้เป็นวันพิเศษมากเพราะว่าได้ Celine bag มา
อือหือ
เป็นของขวัญวันเกิดปี 2022 นี้ อายุ 39 แล้ว พี่สิทธิ์ซื้อให้
<chuckles>
พี่สิทธิ์และฝนช่วยกันซื้อให้
โอ้โหเป็นไงครับ น่ารักมาก
กล่องสวยมาก กล่องสวยมาก
อือหือเขาห่อมาให้ดีมากเลยนะ
เออ เลือกอยู่นาน เลือกไปเดินทางห้างอะไป เพราะว่าอาทิตย์นี้ไป Tyson Galleria ที่วอชิงตันดีซีมาเพื่อจะได้ไปหากระเป๋า เราไปดูอะไรมาบ้างนะ ไปดูกุชชี่ ไปดู Celine ไปดู Loewe ไปดูโฉบโฉบชาแนลแต่ไม่ให้เข้า สามีไม่ให้เข้า เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายไป end up ที่ชาแนลก็เลยได้ Celine มา ปีนี้ต้องราคาย่อมเยาหน่อย ปีที่แล้วจัดหนักไป ปีแล้วได้ชาแนลไป ปีนี้ก็เป็น Celine
อือหืออือหือไหนไหนสติกเกอร์เขาเป็นอะไรเนี่ย
อ่ะเรามาดูสติกเกอร์ สติกเกอร์
โอ้โหโอเค
คนแพ็คดีมากนะ คนขายดีมาก ประทับใจเลยอะเป็นการเข้าไป
อือหือ
Celine ครั้งแรกที่ประทับใจมากอะไม่คิดว่าจะเป็นลูกค้า
<chuckles>
แต่ว่าพอเป็นลูกค้าแล้วอยากจะเป็นลูกค้าไปตลอด ชอบมาก อันนี้ใบอะไรนะ เอ้ย แล้วกระเป๋ามีรับประกันด้วยเนาะใช่ป่ะพี่สิทธิ์กระเป๋ารับประกัน2
ใช่
ปีใช่ป่ะ
อือหือ
พวกฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ย แล้วก็นี่เป็นพวก receipt แล้วก็พวกนามบัตรคนขาย
อืม เขาบอกเขาประกันฮาร์ดแวร์ประกันตัดเย็บงาน
ชอบกล่องมากนะนี่จริงๆแล้วกล่องคุณภาพดีมากนะ
งาน stitch อืม
ไม่แพ้พวก Prada เลย Chanel เนี่ยทาดา สิ่งที่ได้ก็คือ
ว้า
bucket ค่ะ
<chuckles>
สีขาวสวยมาก ดูนี่ มีคำว่า Celine แล้วก็นี่เป็น trim หนัง
ไหนอ๋อโอเค
หนังสวยมากนะ แล้วก็เนื้อสัมผัสดีมาก สีสวย ฝนชอบโลโก้ ฝนจึงซื้อมัน ต้องขอบคุณด้วย พี่สิทธิ์ไปเลือกมากับพี่เขยและพี่สะใภ้ด้วยนะ แล้วก็พี่สิทธิ์ก็ช่วยเลือกสุดๆช่วยกันดู
ช่วยกันดู ไหนข้างในเป็นไง
ข้างในเป็น bucket space เยอะพอสมควร เรียกว่าใส่ขวดน้ำได้อะ4 ขวดได้มั้งเนี่ย แต่เนี้ยบอยู่นะ สวยเลยแหละ
อืม
สิ่งที่ฝนเสียดายก็คือ จริงๆนะฝนอยากให้มันมีซิป มีแบบ pocket อีกสักอันหนึ่งมาใส่พวกแบบกุญแจอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เลยว่าจะต้องไปซื้อพวกที่ใส่กุญแจมาเพิ่ม ที่ใส่นามบัตรอะไรเงี้ย นี่อันนี้สาย ปรับได้ด้วย
อืม
ปรับได้กี่ระดับ 5 ระดับ อันนี้ฝนปรับไว้สั้นสุดอยู่
โอเคนี่เป็นวัสดุอะไรคะ
นี่เป็น canvas แล้วก็อันนี้เป็น calf skin
อืม
กระดุมมีกระดุมติดแปะ
หนักไหม
ติดไม่หนักเบาชอบ
โอเค
สวยมาก สวยมาก สวยไหม
น่ารักค่ะอันนี้จะเอาไปใช้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปใช้
เอาไปใช้ยังไงเนี่ย
ก็ใช้ชีวิตประจำวันเลยนะ นี่ใบนี้ตั้งใจซื้อมาจะใช้ everyday life เลย แบบว่ามันดูใช้ง่ายแล้วมันก็เบาด้วย เหมาะกับคนปวดหลัง เฮ้ยลืมเลยจะอัปเดตอาการปวดหลังด้วย มันดีขึ้นแล้วนะ มันดีขึ้นเรื่อย
มันดีเพราะได้กระเป๋าหรือเปล่า
ๆ มันดีกว่าในกระเป๋า <laughs> ถูกถูกถูก ก็พูดเลยนะว่าคุ้ม เพราะว่าตั้งแต่ปวดหลังสามีเห็นใจซื้อกระเป๋าให้ด้วยอะ เกินงบที่สามีให้ด้วยตอนแรก น่ารัก ชอบมาก
อืม คนนี้เขาเบื่ออะไรอ่ะ
มันนอนที่แม่มันอีกแล้วอะ ไปกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้กันนะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย